สวัสดีค่ะ เอส จี Here We Go ตอนนี้นะคะ อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ก็มีแผนจะไปเที่ยวมาเลเซียนะคะ หก วัน ห้า คืน เดินทางวันที่ สิบสาม กรกฎาคม กลับประเทศไทยในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะคะ ไฟล์บินนะคะ เวลาเที่ยง สี่สิบห้า ตอนนี้ก็เช็คอินอะไรเรียบร้อยเสร็จหมดแล้ว ก็รอเข้า gate ค่ะ
Time departures and arrivals. We find in ensuring we meet our on-time performance commitment to you. E-cigarettes, the batteries must be removed from
ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ InDrive นะคะ แล้วก็เรียกแท็กซี่จะดีกว่า เช็คอินที่พักไปแล้ว คือมาแบบ backpack กับทุกคนดังนั้นอะที่พักเป็นอะไรที่แบบราคาเบามาก นี่นะคะมิเตอร์ดอลลาร์ค่ะของที่เนี่ยคือถูกมาก เขาจะระบุเลยนะคะประมาณสองริงกิตถึงห้าริงกิตโค้กนะคะขวดหนึ่งกับมาม่านะคะ เอาไว้ต้มกิน คือทั้งหมดเนี่ยประมาณหกริงกิตก็มาซื้อของไว้ตุนกินพรุ่งนี้เอ่อว่าจะไปที่ไหนสักที่หนึ่งยังไงก็ลองติดตามมาดูนะ What it is?
That one we call sardine roll. Like bread.
Oh, okay, so I take this one.
Okay.
ตอนนี้ก็อยู่บนรถแล้วนะคะกำลังจะไป Petronas Tower Center ดีใจในสุดก็มาถึง Petronas Tower แล้วค่ะว่าตึกใกล้ๆ หน้าตาเป็นยังไง สูงมากอะทุกคนโอ้ยตึกแฝด Petronas Tower ที่โด่งดัง นี้มีสกูตเตอร์ด้วย แต่แบบใช้ใช้ไม่เป็นอะแล้วก็ไม่กล้าด้วยอะ <laughs>
I give you just ticket, only ten.
No, it's okay.
Where you from?
Me, Thailand.
Oh, Thailand, สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Thank you, thank you, thank you. No, thank you. No. <laughs> มีแต่พยายามขายถ่ายรูปให้ ซึ่ง <chuckles> มันก็ไม่ต้องเลยทุกคน เราถ่ายเองได้ เมื่อกี้นี้ก็เพิ่งโทรคุยกับแม่ ให้แม่เห็นว่า เออ เรามามาเลเซียคนเดียว ตอนแรกไม่กล้าบอกว่า เดินทางมามาเลเซียคนเดียว เพราะว่ากลัวแม่เป็นห่วงเลยแบบ เออ ไม่ ไม่บอกดีกว่า แต่เมื่อกี้แบบว่า เอ้ย ไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้ว เราโอเค <chuckles> โทรหาแม่ดีกว่า ให้แม่แบบเห็นวิว เห็นแบบ เออ ว่าเรามาถึงที่นี่นะ เราดูแลตัวเองได้ อะไรอย่างเงี้ย นี่เราเห็นที่นั่ง เดี๋ยวคิดว่าจะกินอะไรที่ซื้อมาเมื่อกี้ แถวที่พักเขาเรียกว่าอะไรจำไม่ได้ จะลองชิม ขึ้นไอน้ำเลย เดี๋ยวลองแกะ นี่นะคะหน้าตา คือเขาก็พูดอยู่นะว่าขนมอะไรอะ แต่มันก็คล้ายๆกับขนมแบบบ้านเราอะ เหมือนแบบมีแป้งแล้วก็แบบใส่ข้าวโพงข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ย จะลองชิม สวนสาธารณะที่อยู่ทางด้านหลังของตึก Petronas Tower นะคะ คือแบบมันว้าวมากอะทุกคน มันสวยอะ เราอยู่ที่นี่ได้ทั้งวันเลยนะ ถ้าไม่ได้ไปไหนต่ออะ ค่อนข้างกว้างนะคะ เราจะเห็นว่าข้างหลังอะมันมีทางเดินแบบไปอีก ยังได้เห็นตึก Petronas Tower อยู่นะ มุมนี้ก็สวย โอ๊ยตื่นเต้น เนี่ยค่ะ มาเลเซีย เท่มาก เพราะมันไม่ใช่กระเป๋าเดินทาง ดูเหมือนจะน่าจะเจ๋งแบบน่าเจ๋งปล้นด้วยอะ One food how much? If uh no eat here.
How much? Two. Three ringgit. ก็โอเค อาหารที่นี่นะคะ ก็เป็นแบบอารมณ์แบบข้าวราดแกงคล้ายกับข้าวราดแกงบ้านเราที่ประเทศไทยอะค่ะ นะคะที่สั่งมาเมื่อกี้ มันก็ไม่ต่างอะไรกับบ้านเราอะอาหารแบบภาคใต้บ้านเรา รสชาติก็คงพอๆกัน คล้ายๆกัน ยังไงเดี๋ยวจะลองชิม อันนี้มื้อกลางวันของที่นี่ อืม รสชาติเหมือนภาคใต้บ้านเรา เผ็ดร้อน อร่อยนะทุกคนอิ่มแล้วเรียบร้อย เมื่อกี้นี้กินข้าวเสร็จใช่ไหมคะ รู้สึกแบบรู้สึก feel good มาก เพราะว่าอาหารที่เลือกเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นแบบรสชาติแบบเผ็ดไง รู้สึกแบบมี energy มากคนโอเค ก็ได้เวลาเดินต่อนะคะ
ครับ
Yes, three ringgit, yeah.
Yep. Thank you. Come again.
หืม
นี่แหละจุดหมายปลายทางอ่ะที่เราเดินมา ไชน่าทาวน์มาเลเซียค่ะ
ที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นแต่เสื้อผ้านะคะ ไม่ค่อยมีของกินสักเท่าไหร่ มีก็มีน้อย เพราะว่าฝนตกลงมานะคะ อีกสักพักก็จะกลับที่พักแล้ว วันนี้ก็มาสองที่นะคะ Petronas Tower กับไชน่าทาวน์ของเอ่อมาเลเซีย
วันที่สองของมาเลเซียก็จบลงไปแล้วนะคะ ยังไงก็ติดตาม อี พี สอง ได้ใน อี พี ถัดไปนะทุกคน บ๊ายบาย.